สวัสดีค่ะนักเรียนคลิปนี้เป็นคลิป test นะคะครูจะลองอ่านคลิปดูนะคะแล้วก็ลองโยนคลิปนี้ให้นักเรียนดูนะคะว่ามีตรงไหนติดขัดนะนักเรียนดูได้เลยนะคะแล้วพิมพ์มาให้ครูหน่อยนะคะว่าตรงไหนที่ มันติดขัดมันกระตุกมันตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะพิมพ์ปัญหามาให้ครูได้เลยนะคะอ่ะคาบนี้นะคะจะเป็นเรื่องของนาฏศิลป์พื้นเมืองนะคะม สี่ทับสามและม สี่ทับสี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่านาฏศิลป์พื้นเมืองนั้นของประเทศไทยมีกี่ภาคมีอะไรบ้างแตกต่างกันอย่างไรนะคะอ่ะ นาฏศิลป์ไทยสี่ภาคนะคะ ภาคแรกนะคะจะเป็นภาคเหนือนะคะสภาพภูมิประเทศทั่วไปจะอุดมไปด้วยป่านะคะมีทรัพยากรมากมายมีอากาศหนาวเย็นนะคะอ่ะการแสดงฟ้อนเทียนนะคะ ครูขอตัดกลับมาที่ภาคเหนือนะนักเรียนสไลด์เร็วไปหน่อยนะคะอ่ะ มีทรัพยากรมากมายนะคะมีอากาศหนาวเย็นประชากรก็มีอุปนิสัยเยือกเย็นนะคะการพูดจาก็จะตาตอนโยนมีน้ำเสียงน่าฟังนะคะ มีอิทธิพลทำให้ดนตรีและการแสดงของภาคเหนือเนี่ยเป็นจังหวะที่อ่อนช้อยนุ่มนวลเชื่องช้านะคะอากาศของภาคเหนือก็จะเป็นอากาศที่เย็นสบายนะคะทำให้จิตใจของผู้คนมีความนุ่มนวลอ่อนโยนนะคะภาษาพูดก็นุ่มนวลอ่อนโยนไปด้วยนะคะ การแสดงตัวอย่างนี้ก็คือการแสดงฟ้อนเทียนนะคะมีอุปกรณ์การแสดงคือเทียนนะ ครูถ่ายรูปนิดนึงเนาะต่อไปนะคะการแสดงฟ้อนเทียนนะคะเขาก็เกิดขึ้นในคุ้มหลวงนะเกิดขึ้นครั้งแรกในคุ้มหลวงเหมือนที่เราเคยรู้กันนะคะการที่เราจะได้รับการ การที่เราจะได้รับการเรียนรู้ของเรื่องนาฏศิลป์เนี่ยนะคะจำเป็นจะต้องเป็น เจ้านายฝ่ายในนะคะนางกำนันฝ่ายในอย่างเงี้ยนะคะถึงจะได้เรียนนะคะสำหรับเรื่องของนาฏศิลป์นะ ส่วนใหญ่การแสดงฟ้อนเทียนเนี่ยก็จะเป็นการแสดงที่แสดงตอนกลางคืนใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรเสียงแสงเทียนวิบวับวิบวับอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่แบบวิบวับแบบยุคเรานะวับวับแวมแวมแสงเทียนขึ้นมานิดนึงนะคะอ่ะฟ้อนเทียนนะคะก็ เกิดขึ้นครั้งแรกใน คุ้มเจ้าดารารัศมีนะคะ เป็นการฟ้อนรำถวายนะ ถวายสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็ เมื่อก่อนเนี้ยมีมี มีนี่ด้วยนะคะนักเรียนมีมีเพลงร้องอะค่ะแต่เดี๋ยวนี้เนื้อร้องหายไปนะคะก็จะเหลือแต่ทำนองของฟ้อนเทียนนะคะ ลักษณะของการแสดงนะคะก็คือ ผู้ที่ฟ้อนเนี่ยจะถือเทียนนะคะถือเทียนเป็นเล่มๆเลย นะคะถือเทียนเป็นเล่มแล้วก็ไว้ที่มือเลยนะคะสองข้างนะ โอเคสำหรับเรื่องสไลด์ PowerPoint ครูจะพอแค่นี้นะคะเพราะว่าคาบนี้เป็นคาบเทสของครูนะคะต่อไปนะคะครูจะให้นักเรียนชมการแสดงนะคะการแสดงพื้นเมืองสี่ภาคนักเรียนดูซิว่าภาพกระตุกไหมเป็นอย่างไรบ้างนะคะคนที่ดูคลิปนี้นะคะแล้วก็คอมเมนต์มานะคะครูมีคะแนนเพิ่มให้นะคะและจะเช็คชื่อจากคอมเมนต์นี้ด้วย อันนี้จะเป็นคลิปของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะคะต้องขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะคะที่นำมาให้นักเรียนเราได้มีการ ได้เรียนรู้นะคะสำหรับนาฏศิลป์สี่ภาคนะคะภาคนี้ก็คือจะเป็นภาคเหนือค่ะนักเรียน การแสดงนี้เรียกว่าการแสดงกลองสะบัดชัยนะคะตีกลองสะบัดชัย เก่งมากเลยนะเรียนดูลีลานะคะนี่เป็นลีลาของการตีกลองนะคะ นี่เป็นภาคใต้นะคะ อันนี้เป็นภาคกลางนะคะนักเรียน โอเค เดี๋ยวครูพักไว้นะคะสำหรับมือถือ อ่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กระตุกตรงไหนบอกได้นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ครูจะลองเปิดจากลิงก์ที่ครูดาวน์โหลดแล้วนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง จะเป็นลิงก์ที่ครูดาวน์โหลดแล้วนะคะ ลองกอดูเนาะ ภาคใต้ โอเค ตามนี้นะคะ ใครดูจบนะคะ เจอปัญหาตรงไหน คอมเมนต์มานะคะ เช็คชื่อตาม คอมเมนต์เนาะ